เลยค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีโกะนะคะตอนนี้ใครมาทุกคน โอ
ดีครั้บ
พอแอนวินน้อยนะทุน พอแอนวินน้อย มาด่วนกระด่วนเฮ้ยมืดบอกว่าทางนี้วะ
เอาเสื้อนี่นะเอาเสื้อล่างไว้เลยบ่
ฮะ
เอาเสื้อ
เออเสื้อตัวเย็นนะ เอามาขอก็เธอเทเสื้อล่างอันนี้ดูนี่อันนี้นะไปซื้อหัน
นี่บอกทุกคน
เอาตัวนั้นก้อนตัวนั้นนะมันเอามาใหม่เห็นไหมเห็นไหมมันมีเต็มกะตัวเก้านี่เอาซื้อ นี่พอถ้าเอามาแต่หลายมือแล้ว เทซื้อเลย มาด่วนกลับด่วน เออมีเต็มแล้วเอาเสื้อหมดเลยลูก เสื้อหมดเลยเอาไปหมดเลย เอาไปถุงมะนาวก็เอามาก้อนก็ได้ เออแล้วยังซื้อตำหลังเออซื้อท้อนนั้นนะ หน่อไม้นั่นก็เอาเห็นนั่นก็หน่อไม้ตัวอันเมอัดไว้นะ มันเก็บไว้ได้หึงเยอะยังดูเลยกิน
มาเถอะ
หน่อไม้ไผ่เลี้ยงแบบซอยก็ได้แบบ เป็นเส้นก็ได้
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแต่อันนั้นแล้ว
ปะไว้ให้ละ ปะไว้ให้ละ
หมดเงินเอาซื้อไป
เตรียมก็มีหน่อไม้ทุกคนมะม่วง ไก่เอาของสดมาเสื้อ
เลยก็
เสื้อแล้วเด้แม่เสื้อแล้ว
อะไรบ้าง
ด้วยเลยเออตัวนั้นเอาไปหมดแล้วลูกมาโคนเอาไปแบ่งหมู่ ไปแบ่งหัวหน้า เออนะยุกตาเนี่ย
เออ
เออ ก็ไปฝากเขานี่แล้ว ก็ไม่ได้อันฟ้าอันต้อนเขา เอาไปที่กิน ก็ไม่ไปเอามา
มูกับมือบ่
เต้สุดแล้ว
มูจะมาได้ไหมเนี่ย
พูดหน่อยเมื่อกี้นี้ นั่งเอาอยู่บ่
ไม่น่าเอาอยู่บ่ลูก กลับไปเฮ้ย เอาอยู่โค้งตากระแดงเหรอพ่อ แล้วแต่เจ้าจะเอาที่ลูกเอา
ได้แล้ว
เออก็ทำมาเลย เออซื้อให้ เออ ได้ บ้านมีอันจะมีเฮาแต่เนาะ ไปสุกมันเลยก็สุกกิน เอามาขอเฮาก็ไม่เอาอีกค่ะ
เอาละ
เห็นบ่เอามันเต็มร่างเลยก็เลื่อนไปนั่นนะลูก
มันนะ
เนาะ เออหันนักลูกมาขอเถอะ เราว่าเจ๊ตัวใหม่นี่ ตัวใหม่ตัวนั้นเขาเอาไปก็ เอาไปปั่นมือแล้ว เซ่ แล้วก็จะได้ไม่ช้างกิโลฟะคือเดียวอันเขาส่งนั่นดอก เอาไว้ซื้ออันนั้นพร้อมบ่ มาเก่งบ่ เมื่อเฮือนก็ไม่ได้เห็นฮอดป้าฮอดลุงติแล้วมีไปเฮือนเขาละมั้งเราไม่เห็น
เมื่อแก่นอยู่
เห็นเนาะเขาปะกิ๊กเนาะ <laughs> อาปะกิ๊กก็เราก็ไม่ค่อยอยู่เฮือนนะ
เมื่อ อีนั่นอีน้อย
น้อยๆแล้วบ่ลาลิสาเอามีแม่นลาลินเนาะ
อี
กันยังมาซื้อกันยันแต่ไก่เดียว ลูกเราพัด ลาลิสามาพัดอันน้อยๆแต่ว่าลาลิน
น้อยแต่
ชื่อจริงก็ลาลินชื่อลินก็ลาลิน โอ้ยหนอกันวะลูกคุณครูเอ้ย
เนี่ยว่าอุ่นนะหัวใช่ปะ
<laughs> เออมันมีแต่อันนั้นนะ มันยังไม่เห็นหุงคักไอ้มันเห็นหุงคักกับมันแห้งละ อันนั้นมันจะคุยจะได้ปะเท้ามันคุยโอ้แอโอ้แอมา
คืออะไร
ลูกเงียนคุย
คืออะไรเนี่ย
เออ มาเกียงนี่จะเอาไปซื้อมาเกียงพร้อมบ่ แล้วก็เอาอันตัวนี้ก่อนก็ได้
เอาละเอาจมลง
ยังมาหุงอยู่ได้เนาะ
อยู่น้อยๆแล้วให้รถ
เอาจ้ะ ยังมาหุงไม่เอาไปทำไม มาแล้วก็เอาไปแล้วเนาะไปเช็ดตู้เย็นไปตำ
นั่งเซ็ตเลย
ฮะ
นั่ง
เดี๋ยวนะก็เชื่อได้อยู่เพราะเนี่ยมาเบะมาเชื่อได้อยู่ปะ
ไปต่อ
เขามาเก้งเท่าแล้ว มาเก้งเท่าแล้วแหละ เดี๋ยวมันคือมัน เมื่อเท่านั้นมาของชดเท่า เท่านั้นหรอวะ
ลงมองเดี๋ยว
เออลองโม้นะลูกแม่ก็พูดลงมาให้ทำไม
ชิเลย นี่นะ
นี่แหละมันเต็มมาซื้อนี่ก็ได้ มันมากปะ ตรง
ลงมาแบ่ง
ฮะ
ลงมาแบ่งเครื่อง
แบ่งเลยเลย
นะ
เอาถุงมาแบ่งเลยเลย
นี่อะไรกันแล้ว
มันพูดบ่ เอ้ย เอาคนเหลือในประดุง นี่นะคะก็เตรียมของ ไปกรุงเทพ ไประยองนะทุกคน ก็มาก็ไม่ทันได้เจอกันนะกับมินน้อย ฮะโอเค ก็มีหน่อไม้มีไก่ หน่อไม้เส้นด้วยนะที่แม่พีอัดไว้นะแล้วก็หน่อไม้ดอง เนี่ยหน่อไม้นี่สามารถกินได้นานอยู่หน่อไม้แล้วนึ่งไว้แล้วก็ เอาห้อยไว้เอาไปก็ห้อยไว้ได้ยายแมงสาบ มันได้มาห้อยอยู่บ่ ยายแมงสาบมันนั้น
ครับ
เชื่อ ถ้าเห็นเสื้อตู้เย็นพอกินไม่เชื่อก็ได้ค่ะมันมีสีไม่เชื่อตู้เย็นค่ะ เอาเสีมาเลยหึงยังมาพอแล้ว <laughs>
อะไรนะ
ยังทอแต่มาหุ่ง ยังมาหุ่งแล้วก็ อย่านั่งเนาะ แสดงว่าซุนมินหมดแล้วมันบอกหมดแล้วก็เขาก็ปิดไว้เลยเอาผ้าเต็บน้ำมาพันนี่รู้นี่ นี่ได้นี่ กับโซเมจิก็แม่ซื้อมาอยู่ เอาฝามาเสื้อเทน้ำแข็งเสื้อก่อน โอเค เอ้ย ของแม่ต้นเด้มันเล่าฟ้าไปหลายบ่เป็นกระติกบ่
มีอะไรนะ
บ่ ก็เลยเนี่ยเหมาะหน่อไม้ลูกลืมแล้ว พี่เดี๋ยวแป๊บนึง
เอามา
เนี่ยเหมาะหน่อไม้นี่เอามาเสื้อนี่นี่เสื้อถุงก็เสื้อตัวนี้ เสื้อน้องตัวนี้ตัวนี้ เอาไปเยอะเพื่อหมูก็เฮ้อเอาหลัก อย่างมากินเด็ก อย่างแม่มากินแม่มากิน ที่อย่างเป็นหินหรือเป็นห่อ เป็นยึดมาเป็นช่วงหลังกิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เกือบลืมแล้วนะ กันห้องที่ลืมทำงานทำดี โอเค ปิดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวอยู่
เชื่อก็เชื่อมาเชื่อมันเชื่อก็ ตรงนี้
อ๋อ พูดกับเที่ยงครึ่งก็บ่ายโมงพอแล้ว ถ้าไปตอนนี้ฮะ ทัน เพราะว่าเปิดเที่ยงมันก็ได้ ไปตอนไหนจ้ะ เที่ยงบ่
โอเคอีกแล้ว
11 โมง 58 ได้ไหม
ปิดตัวนี้มาแล้วนะ เอาละ
40 นาทีแล้วหลุด
นั่งมาปิด อ่ะ เก็บมาบ้านชื่อ อ่ะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน มาด่วนกลับด่วนนะ เดี๋ยวมาปีใหม่ค่อยไปหาแอดมินน้อย